สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำเครื่องชั่งขนาดเล็กนะครับ จะเป็นรุ่น Tiger TK-01 นะครับ ตัวนี้จะมีพิกัด 300 500 2,000 3,000 5,000 กรัมนะครับ ค่าอ่านละเอียดตัวนี้จะมีก็คือ 300 กรัมกับ 500 กรัม ค่าอ่านละเอียดจะเป็น 0.01 กรัมนะครับ ส่วนพิกัด 2,000 3,000 5,000 กรัม ค่าอ่านละเอียดจะเป็น 0.1 กรัมนะครับ ขนาดจานชั่ง 300 ถึง 500 กรัมจะเป็น 120 มิลลิเมตรนะครับ ส่วน 2,000 3,000 5,000 กรัมตัวนี้ขนาดจานชั่งจะเป็น 145 คูณ 135 มิลลิเมตรนะครับจำนวนหลักที่แสดงบนหน้าจอก็คือ 5 หลักนะครับ 5 หลักนะครับ ตัวนี้จะใช้ถ่าน 2A 2 ก้อนหรือใช้ AC adapter นะครับ ก็คือแบบชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้มีซองใส่เครื่องไหมไม่มีนะครับ หน้าจอจะเป็น LCD พร้อม backlight นะครับ ตัวนี้มีปุ่มหักค่าภาชนะนะครับ หรือปุ่มเทนะครับ ฟังก์ชันอัตโนมัติเมื่อไม่ใช้งานตัวนี้มีเหมือนกันนะครับ มีแจ้งแบตเตอรี่ต่ำหรือว่าชั่งเกินพิกัดด้วยนะครับ ตัวนี้มีโหมดนับชิ้นงานนะครับ มีปุ่ม PCS นะครับ หน่วยก็จะมีกิโลกรัม มีปอนด์ มีกรัม มีออนซ์นะครับ มีกะรัตนะครับ